ເປັນຄັ້ງທີ 6 ຂໍຮຽນເຊີນ.
สวัสดีค่ะทุกคน เรามาลุ้นหวยลาวไปพร้อมๆ กันนะคะ วันนี้เราให้ทุกคนไปรูด 7 นะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนาของช่องเรานะคะ ให้ทุกคนรูด 7 เราให้ 573 ตัดเล่น 53 57 และ 73 ตัวกันมี 1 2 4 ค่ะ มา เรามาลุ้นกันค่ะทุกคน ตอนนี้ว่าจะมาสักตัวไหมนะคะ
ຂໍຂອບໃຈນຳຄະນະກຳມະການ. ຂໍໃຫ້ພະນັກງານອອກເລກລາງວັນ ຈັບເອົາໜ່ວຍບານ ແລະ ນຳໄປວາງໄວ້ຢູ່ບ່ອນຮອງຮັບຢູ່ທີ່ຕຳແໜ່ງຫຼັກ 10.
ลุ้นกันค่ะทุกคน เรามาลุ้นกัน
ຂະນະນີ້ໜ່ວຍບານທັງຫົກໜ່ວຍບານກໍໄດ້ຖືກນຳໄປວາງໄວ້ຢູ່ບ່ອນຮອງຮັບຕາມຕຳແໜ່ງທີ່ຈົກສ່ຽງໄດ້ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ. ຕໍ່ໄປຂໍໃຫ້ພະນັກງານອອກເລກລາງວັນໄດ້ຈັບເອົາໜ່ວຍບານ ແລະ ທຳການໄຂໜ່ວຍບານເພື່ອສະເໜີຜົນການອອກເລກລາງວັນຢ່າງເປັນທາງການ.
ออกแล้วทุกคน มาแล้วนะคะ
ໃນຂະນະນີ້ ພ້ອມແລ້ວທີ່ຈະປະກາດຜົນຂອງການອອກເລກລາງວັນໃຫ້ບັນດາທ່ານໄດ້ຮັບຊາບ. ຜົນການອອກເລກລາງວັນຫວຍພັດທະນາ ປະຈຳງວດທີ 141 ອອກຄັ້ງວັນທີ 3 ເດືອນທັນວາ ປີ 2025. ລາງວັນເລກຫົກໂຕ ເລກທີ່ອອກໄດ້ແກ່ ໝາຍເລກ 9 1 3 7
7
9 8
37 ทุกคน 37
98 ເລກຫ້າໂຕໄດ້ແກ່ໝາຍເລກ 13798.
เอา เสียงเงียบ เสียงเงียบ เสียงคือเงียบ ทุกคน 3789 มา 37 ให้ทุกคนตัดเล่นใช่ไหม 553 573 มาทุกคน มา มา 37 เลิศ วันนี้เลิศ 2 วันแล้ว 2 งวดแล้ว งวดที่แล้วก็เข้า 50
ຂໍໃຫ້ພະນັກງານອອກເລກລາງວັນໄດ້ອອກມາປະຈຳໜ້າທີ່.
ดีใจกับทุกคนด้วยนะคะ ดีใจกับทุกคนด้วยนะ ที่ทุกคนคอยติดตามนะคะ ที่คอยติดตาม เดี๋ยวเราไปเจอกันวันใหม่วันศุกร์นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตาม และดีใจกับคนที่ติดตามด้วยนะคะทุกคน ไปค่ะ วันนี้เฮงๆ ปังๆ ค่ะ